มาซื้อเสื้อผ้ากันได้นะคะร้านสวยๆจากอันดาโคส ดีค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านอันดานี่เลยข้างบนนี้นะคะนี่เป็นร้านขายเสื้อผ้าพื้นเมืองนะครับก็สไตล์แบบชาวเชียงใหม่ นี่ชุดเสื้อตัวนี้ที่เราใส่นะคะก็คือ จากร้านอันดาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้ามาดูบรรยากาศข้างใน อันนี้ก็จะเป็น เสื้อผ้า แนวคนเชียงใหม่เลยนะคะนี่ มี มีหลายรูปแบบให้เลือกเลย ใครสนใจนะคะ ดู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  ชุดเมืองเมืองทั้งนั้นเลย อันนี้ชุดเราเราก็ใส่แบบเมืองเมืองนี่ให้ดูกระจกดูสิ ชุดนี้นะคะ เรา ในราคาที่ไม่แพงเลย จะบอกว่าร้านอันดานะคะเป็นร้านเสื้อผ้าที่ ชุดออกแบบดีไซน์สวยมากและที่สำคัญก็คือราคาเป็นกันเองนะคะไม่แพงเกินไป วัยรุ่นอย่างเราสามารถซื้อได้สบายๆเลย อย่างเสื้อตัวเนี้ย ดูดีมาก อันนี้จะเป็นโซน ชุดเดรสนะคะของผู้หญิง นี่เลย
มีประมาณสามสี่ อันนี้ก็เรียบร้อย
ใครสนใจนะคะมาได้ และอันนี้จะเป็น เสื้อประมาณเสื้อครอปนะคะ นี่ ก็คือนี่คือเป็นบริเวณภายในร้านนะคะร้านอันดาเสื้อผ้าหลากหลายแนวเลยอยู่ตรง ถนนคนเดินวัวลายนี่เองนะคะถ้าใครสนใจอยากได้เสื้อผ้าสวยๆเนี่ยมาสามารถมาซื้อกันได้นะคะร้านอันดา มีแต่เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยเอาจริงๆสนใจมากันได้ เฮ้ยเสื้อตัวนี้ก็สวยนะเนี่ยจริงๆคล้ายๆของเราเลย
ไม่ร้อนทำงานช่วง ช่วงปลายสัปดาห์
นี่นะคะอันนี้เป็นเจ้าของร้านอันดาค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือชุด
ฝ้ายหมักโคนอันนี้เขาเรียกว่าฝ้ายหมักโคน
ป้าย ไฟหมักปูนโอ
ใช่เป็นฝ้ายหมักโคนนะคะแล้วก็ลงลงตัวทองลงแบบลายทองที่ตัวผ้านะคะ
้
มันจะเป็นแนวแบบว่าเรียบร้อยใส่ทำงานได้ด้วยใส่อะไรได้ด้วยอันนี้จะเป็นคอลเลกชันใหม่เลยแล้วก็เป็นข้าวหอมนี้
เป็นคอลเลกชันใหม่เดี๋ยวเราจะลองใส่ดูนะคะ
ใช่ มีประมาณมีทั้งหมดสี่สีเพิ่งออกวันนี้วันแรก
โอ้
มาวันนี้วันแรก วันนี้ตัดมาวันแรกมันก็มีหลายสไตล์เดี๋ยวจะค่อยๆทำมาด้วยตรงฝ้ายหมักโคลน ก็จะมีสองแบบอันนี้จะไม่มีสีไม่ไม่มีสีทองแต่ว่ามันจะดูเรียบเรียบกว่า แต่อันนี้จะดูหรูหรากว่านะคะ
นี่นะคะ
ต้องลองดู
เดี๋ยวจะลองใส่ดู มาดูกันว่าจะออกมาเป็นแบบไหน ใส่ใส่ตัวนี้ก่อนนี่นะคะ อันนี้ก็คือชุดคอลเลกชันใหม่ที่เราเปลี่ยนมาเป็นยังไง เหมาะกับเขาไหม นี่ สนใจสามารถมาซื้อเสื้อผ้ากันได้นะคะร้านสวยๆจากอันดาโคลส อันนี้จะเป็นชุดชุดแรกนะคะชุดแรกเป็นสีม่วง สไตล์แบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเป็นอีกชุดหนึ่ง นี่นะคะอันนี้เราก็ใส่มาอีกสีหนึ่งแล้ว เป็นสี สีน้ำเงินออกเทาๆแล้วค่ะ ผ้าคอลเลกชันใหม่ใครสนใจนะคะ นี่เลย อันนี้นะคะก็เรามาเปลี่ยนเสื้อผ้าคร่าวๆนะคะก็เปลี่ยนไปสองชุดเนาะให้เห็นเป็นคร่าวๆเป็นคอลเลกชันใหม่นะคะอันนี้ก็เป็นชุดสีขาวนะคะนี่ ที่เราใส่ตอนนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในคอลเลกชันใหม่เหมือนกัน ใครสนใจนะคะสามารถมาซื้อกันได้ที่ร้านอันดานะคะอยู่ตรงแถวถนนบัวลายนะคะสนใจมากันได้ ก็วันนี้นะคะพามาที่ร้านอันดานะถ้า ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะขอลาไปก่อนกับชุดเสื้อผ้าสีขาว จิ๊ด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 